ฝนที่ถล่มทั่วกรุงเทพเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยนะคะก็ทำให้น้ำท่วมโรงเรียนย่านหลักสี่บางเขนค่ะครูต้องโพสต์ลงในกลุ่มโรงเรียนเลยนะคะว่าให้นักเรียนเนี่ยหยุดเรียนเนื่องจากว่าน้ำท่วมไม่สะดวกที่จะให้นักเรียนมาเรียนได้ตามปกติค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่โรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์นะคะตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะสามตลาดบางเขนเขตหลักสี่เนื่องจากฝนตกหนักตลอดคืน ก็เลยทำให้มีน้ำเนี่ยท่วมขังบริเวณทางเข้าโรงเรียนและภายในโรงเรียนไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้อาจารย์ของโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์บอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพค่ะรวมถึงเขตหลักสี่บางเขนก็เลยทำให้มีน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมาก และที่โรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ซึ่งตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะสามก็มีน้ำท่วมขังจำนวนมากโดยเฉพาะปากทางเข้าโรงเรียนซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำลักษณะคล้ายท้องช้าง ทำให้มีน้ำเนี่ยท่วมขึ้นมาขังนะคะก็บริเวณขอบฟุตบาทความสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรและภายในโรงเรียนก็มีน้ำขังเป็นจำนวนมากค่ะจึงทำให้ทางโรงเรียนต้องปิดทำการเรียนการสอนโดยทางคณะครูอาจารย์ก็ปรึกษากันค่ะแล้วก็แจ้งให้นักเรียนทราบว่าวันนี้ เจ็ด กันยายนนะคะต้องทำการหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวันโดยแจ้งผ่านไลน์กลุ่มและเพจของโรงเรียนเมื่อช่วงเวลาตีสี่ที่ผ่านมาจากนั้นเนี่ยนะคะน้ำมาเริ่มระบายลงค่ะในช่วงเวลา สิบโมงเช้าของวันนี้ ครูบอกว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้ามีฝนตกหนักค่ะก็จะทำให้ทางเข้าโรงเรียนถูกน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำทำให้ครูและนักเรียนมาทำการเรียนการสอนได้ลำบากจึงอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาตรวจสอบและดูแลเพื่อให้นักเรียนและครูอาจารย์เดินทางมาที่โรงเรียนได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ